ขอแนะนำ Volkswagen Beetle 2025 การกลับมาของตำนานที่ผสมผสานเสน่ห์แห่งอดีตเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยอย่างลงตัว วันนี้เราจะพาคุณไปชมกันว่าเจ้า Beetle รุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่รถย้อนยุค แต่มันคือรถที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่อย่างแท้จริง สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือการออกแบบภายนอก Beetle 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์รูปทรงโค้งมนที่เราคุ้นเคย แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและเพรียวบางยิ่งขึ้น ไฟหน้าทรงกลมกลายเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมแถบไฟที่เชื่อมต่อกันตรงด้านหน้า โลโก้ VW ตั้งอยู่ตรงกลางอย่างโดดเด่นบนกระจังหน้าที่เรียบง่าย ให้ความรู้สึกมินิมอลแต่ล้ำยุค ด้านท้ายของรถยังคงรักษารูปทรงอันเป็นเอกลักษณ์ แต่เสริมความทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวสปอยเลอร์หลังเล็กๆ เพิ่มความสปอร์ตบริเวณกันชนถูกออกแบบใหม่ให้ดูหรูหรามากขึ้น และตัวถังที่กว้างขึ้นช่วยให้รถดูมั่นคงบนท้องถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ห้องโดยสารดูสะอาดตาและเน้นเทคโนโลยีอย่างชัดเจน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลอยู่หลังพวงมาลัย และหน้าจอกลางขนาดใหญ่ใช้ควบคุมระบบนำทาง เครื่องเสียงและระบบปรับอากาศรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการสั่งงานด้วยเสียงก็ทำได้ดีวัสดุภายในให้สัมผัสระดับพรีเมียม ทั้งผิวสัมผัสนุ่มแสงไฟตกแต่งรอบห้องโดยสาร และการเดินตะเข็บเบาะที่ประณีตต่อ เบาะนั่งให้ความรู้สึกสปอร์ตนั่งต่ำแต่สบายและยังมีพื้นที่เหนือศีรษะเพียงพอจากหลังคาทรงโค้ง รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติเพิ่มความโปร่งสบายในห้องโดยสาร ในส่วนของขุมพลัง Beetle 2025 มีให้เลือก 2 แบบรุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบให้สมรรถนะดีและประหยัดน้ำมันเหมาะกับการขับขี่ในเมืองและการใช้งานประจำวัน อีกทางเลือกคือรุ่นไฟฟ้า 100% ที่สามารถวิ่งได้ประมาณ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยใช้แพลตฟอร์ม MEB เดียวกับซีรีส์ ID ของ Volkswagen รองรับการชาร์จเร็วและให้การขับขี่ที่มั่นใจ การขับขี่ของ Beetle รุ่นนี้สนุกและคล่องตัวกว่าที่เคย พวงมาลัยตอบสนองดีเข้าโค้งได้แม่นยำระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ขับทางไกลได้อย่างเงียบและสบาย ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือนอกเมืองก็รู้สึกมั่นใจ ด้านความปลอดภัย Volkswagen จัดเต็มด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคันที่ช่วยให้จอดรถง่ายขึ้น พร้อมระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง โดยรวมแล้ว Volkswagen Beetle 2025 คือการผสมผสานระหว่างเสน่ห์ในอดีตกับความล้ำของอนาคตได้อย่างลงตัว มันยังคงจิตวิญญาณของต้นฉบับไว้ แต่เพิ่มเทคโนโลยีและการใช้งานที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรุ่นเก่าหรือเพิ่งรู้จักเจ้าเต่าครั้งแรก Beetle รุ่นใหม่นี้ก็มีทั้งสไตล์คาแรคเตอร์และความคุ้มค่าที่ครบครัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าอยากให้เราพาไปดูรถรุ่นไหนต่อ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า